สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่วงการพระเครื่องครับบังโนเนมสายมั่วทั่วไทยรับประกันพระแท้ส่งฟรี วันนี้นำ content ดีๆสาระดีๆมีสไตล์แบบชาวบ้านนะมานำเรียนกันเหรียญตรงหน้าท่านนะครับโบสถ์ลั่น เป็นเหรียญปี 2512 นะหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าภาพซ้อนพ่อแดงพ่อเจริญก็ได้ ตามนั้นนะแยกบล็อกเล่นกันประมาณ5บล็อกครับบล็อกนี้เป็น1ใน5นะเรียกบล็อกก้อนเมฆ เราสังเกตนะบล็อกก้อนเมฆนี่เป็นอย่างไรเดี๋ยวนำเรียนไปครับ เอาเป็นว่าเหรียญรุ่นนี้จะ มีสร้างเป็นเนื้อทองแดงนะครับลมดำก็เหรียญนี้ลมดำยังสวยฮะ ถามว่าสวยระดับไหนเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ก็ลักษณะพิเศษของเหรียญรุ่นนี้เราสังเกตง่ายๆเลยครับหูเหรียญจะเจาะเล็กนะครับ ลมดำจะแห้ง บล็อกเนี่ยที่แยกเล่นออกมาเนี่ยที่เรียกกันบล็อกก้อนเมฆเนี่ยเป็นอย่างไรมาติดตามผมมาฮะ นี่แหละครับด้านบนเนี่ยแหละครับที่เห็นเป็นก้อนๆแล้วเป็นสายเส้นวิ่งลงมาเนี่ยฮะเรียบ ก้อนเมฆสายฝนแล้วครับมีประมาณ3ก้อนนะครับอยู่ตรงเนี้ยที่เห็นเนี่ย นะครับนี่จุดหนึ่งแล้วนะจุดที่2จะไปอยู่ ด้านล่างฮะก็ลง เป็น ชื่อของหลวงพ่อนะเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยแหละครับหลวงพ่อแดง เราจะสังเกตฮะ จะเป็นเส้นวิ่งจากตัวหนังสือเนี่ยไปหาขอบ ช่างฝีมือชาวบ้านยังทำไม่ได้นะ จุดเหล่านี้ เส้นสายเนี่ยเราสังเกตเนี่ยผิวแห้งอย่างเนี้ย เก็บได้เลยครับดูสิเหรียญยังสวยนะผิวแห้ง ช่างฝีมือชาวบ้านทำไม่ได้ครับเนี่ยรายละเอียดเหล่านี้ เราดูไปด้วยกันแล้วครับเนี่ย เส้นบน ผิวเหรียญเนี่ยเยอะมากฮะเนี่ยที่ตามองค์ท่านนะหลวงพ่อเจริญเนี่ยก็เยอะ ในรายละเอียดโดยเฉพาะ หลวงพ่อแดง มีรายละเอียดให้เราจดจำเหรียญเนี่ยมาก และช่างฝีมือชาวบ้านไม่สามารถจะทำได้ ผมนำเรียนงี้นะ ง่ายครับเหรียญนี้ถือว่าผิวแห้งสวย ราคายังไม่แพงฮะเหรียญบล็อก ก้อนเมฆเนี่ย สวยๆก็เล่นอยู่ 3,000 อัพนะหย่อนสวยหน่อยก็ 1,500 อัพ ก็นำเรียนกันครับ จุดซื้อขายต่อไป เราไปนำเรียน ตัดขอบนี่แหละครับสำคัญนะดูฮะเพราะจะมีธรรมชาตินะเป็นใบตัดหยาบซึ่งจะตัดแล้ว ฟันจะใหญ่ ให้เห็นเลยฮะ จะเห็นง่ายเนี่ยฮะบางจุดนี่เหมือนขอบสตางค์เลยนะเนี่ยเป็นของเทคโนโลยีในสมัยนั้นนะครับ ทำ ก็จะตัดออกมาค่อนข้างจะหยาบนะบางจุดก็จะเป็น ช่องเป็นฟันนี่เห็นเลยนะ เนี่ยเป็นช่องเป็นช่องเลยฮะ เอามานำเรียนกันครับเพื่อให้เป็นประโยชน์เป็น วิทยาทานกันนะท่านใดที่ชอบสไตล์คอนเทนต์นี้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ จุดต่อไปนะอยู่ด้านหลังฮะก็เป็น หัวไม้ก๊อบเห็นไหมฮะจะเป็นหลุมๆอยู่นั่นแหละครับ ถ้าท่าน เนี่ยพบเจอนะเหรียญที่เป็นลักษณะเช่นนี้ ตรงเนี้ย ถ้าเป็นบล็อก A เนี่ยก็จะมีเป็นก้านไม้กอล์ฟเนี่ยวิ่งขึ้นไปรับกับหัวตรงนี้ แต่ องค์นี้เป็น บล็อก ก้อนเมฆฮะก็จะมีแต่ ตรงนี้เรียกว่าไม้กอล์ฟหัวไม้กอล์ฟนะแล้วก็ณนี่แหละครับจะเป็นณที่เล็กแล้วก็มีจุดคล้ายๆจุดไข่ปลานั่นแหละครับเห็นนะ ใต้ณนะจุดจะเลื่อนเลื่อนลางๆนิดนึง ก็เป็นจุดเล็กๆฮะช่างฝีมือชาวบ้านทำไม่ได้นะจุดเหล่านี้ถือว่าเป็นจุดขายครับ ก็ หูเนี่ยจะลักษณะพิเศษเลยจะหูจะเล็กๆนะปิ้น ซึ่งช่างฝีมือชาวบ้าน ส่วนใหญ่นะยังไม่มีรายละเอียดอย่างนี้เนี่ยหูเนี่ยเล็กฮะ ก็เป็นเทคโนโลยีในยุคนั้นนะ ท่านใดชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฮะ บังโนเนมจะนำคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเรื่อยๆฮะ episode ต่อไปขอบพระคุณครับ ก้อนเมฆนะ ฝากติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ